ฮัลโหล hi hi ทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วเกม MyLittlePony นะคะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 5 นาทีนะคะ อีเวนต์จะจบลงแล้ว สวัสดีปีใหม่โพนี่ทุกตัวโปรดรับของขวัญจากเราไป อุ๊ย ก็กดรับเลยสิ ได้เพชร30 เมตร เหรียญคริสตัล50 เงินทองนะเหรียญทอง 2024 เหรียญนะ เท่ากับปีพศเลย แล้วก็เตาผิงอบอุ่น กดรับ นี่ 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 แล้วก็เพชรอีก30 แล้วก็ อุ๊ย เหลืออีก2 นาทีแล้ว เราจะกดไต่แรงทันหรือไม่ ขอกดตัวคูณ7ก่อนละกันนะคะ นี่รีบมาสุดๆแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราไต่แรงก่อน ทำไมรู้สึกว่าเวลามันเดินเร็วจัง เฮ้ย ขอให้กดทันทุกตัวทีเถอะ ใกล้จะได้แอปเปิลบูมแล้ว แล้วก็รูปอวตารด้วยนะคะ แล้วก็ได้เพชรอีก 50 นี่กดทัน แล้วก็เวลายังเหลือนะคะ 2 นาทีก็มากดต่อเผื่อมันทันนะ ทำไมอันดับเรามันยังไม่โหลดสักทีเนี่ย กลัวไม่ติดท็อป100จัง ได้โปรดเถอะอันดับขึ้นมา เอาละ ทำไมโหลดช้าอย่างนี้ กดเร่งเวลาไป เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเราไม่ติดท็อป100อะ เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ใจหายหมดทุกคน โอ้โห ก็ไม่ติด เหลือ1 นาทีกับ10 วินะคะ กดต่อได้อีก ไป ตอนนี้อยู่อันดับ 82 โห เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เหลือเวลาอีก1 นาทีแล้ว คิดว่าเราจะไปกดตัวผู้ช่วยที่ไม่มีตัวคูณอะ 2 ตัวสุดท้ายทันไหม แต่ว่าไม่ทันแน่เลยอะไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไร ยังอยู่ในท็อป100อยู่นะคะ เนี่ย เหลืออีก30 วิละ เหลืออีก20 วิ เนี่ย กดไม่ทันแน่นอน อยู่อันดับที่74นะคะ แล้วก็เหรียญม่วงสะสมไปที่ 790,000 เกือบ 800,000 แล้ว อีก10 วิทุกคน เราค่อยรอรับ มาดูกัน นี่ไง 3 2 1 แทนแทน โธ่ไม่ต้องกังวลเรื่องรายละเอียดหรอก Spike ต้องขอบคุณความช่วยเหลือของนาย เสื้อผ้าคอลเลกชันซีเควสเทียและฮิปโปกริฟเฟียของฉันต้องทะยานขึ้นไปอีกระดับ และสร้างแรงกระเพื่อมได้แน่ นี่อันดับ community นะคะ อยู่ที่อันดับ 74 เหรียญวิเศษที่ไม่ได้ใช้ก็เปลี่ยนเป็นเพชรแล้ว 30 เม็ดนะคะ นี่ไง อันดับ community คุณชนะแล้ว เราได้รางวัล top 100 แล้วก็ได้ ส่งมา2รอบ แล้วก็ได้อวตารนะคะ และเพชรอีก 20 เม็ด มีเพชรรวมทั้งหมด 631 เม็ดแล้วนะคะ ไหนมาดูเจ้าหญิงคาเดน โอเค ไปทำงานอยู่นะ แล้วก็เกล็ดหิมะนะคะ สะสมอยู่ที่ 13 แล้วก็ลูกแก้วได้ 52 ลูกนะคะ ได้ เอ๊ะ ฮะ ได้ 52 ลูก เดี๋ยวเรามาแลกซุ้มประดับสีส้มกันต่อนะคะ อันอื่นก็ไม่ได้แลกละ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะ อยากได้มากเลย แต่ก็เราจะเอาโพนี่ก่อนนะ 2 ตัวสุดท้าย แล้วก็อีเวนต์นะคะ อีเวนต์หลอมรวมของตกแต่งนะคะ เป็นอะไรที่ไม่อยากจะพลาดเลย เพราะว่ารางวัลเป็นอะไร เป็นอัมบัมน่ารักนะคะ เป็นของโคตรดี เราจะไม่พลาดในการหลอมของตกแต่งแน่นอน ว่าแล้วก็ลืมไปเก็บนะคะ ที่หลอมไว้ตอนเช้า แล้วก็อีเวนต์เดี่ยวนะคะ ความคืบหน้าของเราก็เก็บส่วนผสมจากป่าเอเวอร์ฟรีนะคะ ได้ 26/45 แล้ว ขาดอีก 19 อันนะคะ ไปรับก่อน แล้วก็จะได้หลอมรวมใหม่นะ อีก 3 ชั่วโมงเลยอะ คูลดาวน์โคตรนาน นี่ ไม่รู้จะติด top ไหม มาดูซิ อันดับเราขึ้นไหมเอ่ย โอ้ อันดับอยู่ 102 นะคะ ยังติดอยู่ เดี๋ยวรอ cooldown 3 ชั่วโมงเนาะ ก็ประมาณ 3 ทุ่ม เดี๋ยวเรามาหลอมรวมของใหม่ ของตกแต่ง ใช่ แล้วก็ทีนี้เราจะมาต้อนรับ Apple Bloom กันนะคะ Apple Bloom นี่ นั่งบอลลูนมาแล้วตัวเล็กๆ น่ารัก น่ารัก ต้อนรับน้อง นี่ลงจากบอลลูนน้อยๆ มาแล้ว น่ารักมาก นี่ฮิปโปกิฟแอปเปิลบูมนะคะ นี่เต้น เพื่อนๆน้องอยู่ไหน นี่ไงสวิตตี้เบล สวิตตี้เบล สวิตตี้เบล สวิตตี้เบลวิ่งมาละ สกูทารูล่ะ สกูทารูไปเล่นอยู่ไหน นี่ ไปไกลเชียว สวิตตี้เบลวิ่งมาพร้อมกับน้องเพนกวินนะคะ เพนกวินที่ตัวจะเท่าน้อง ทีนี้เรามาเปลี่ยนร่างดีกว่า พอได้มาครบทุกคนแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นโพนี่น้ำ นี่โคตรอย่างน่ารัก น่ารักมาก เปลี่ยนให้น้อง3ตัวเป็นโพนี่น้ำดีกว่า เฮ้ย จิ้มผิด นี่ นี่สวิตตี้เบลอยู่ตรงนี้ แล้วก็สกูทารูอยู่ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนน้อง3ตัวเป็นโพนี่น้ำ ส่วนเหล่าเมนซิกให้เป็นฮิปโปกิฟดูทุกคนโคตรน่ารักเลย แล้วเพนกวินน้องไปไหน ถ้าเกิดว่าเราเก็บเกล็ดหิมะได้เยอะพอเนาะ เราก็จะเอานกฮูกให้กับแอปเปิลบูมนะคะ แล้วก็เอาลูกแก้ววัน เอาลูกแก้ว แล้วก็ลูกแก้วตกแต่งวันไฟแห่งมิตรภาพ เราจะเอาให้แอปเปิลบูม เอ้ย เราจะเอาให้ คือที่เรา plan ไว้นะ ถ้าเกิดว่าเหรียญเราเก็บเกล็ดหิมะพอใช่ไหม นกฮูกหิมะ เราจะเอาให้แอปเปิลบูม แล้วก็เอาลูกแก้วตกแต่งวันไฟแห่งมิตรภาพไปให้สกูทารูนะคะ นี่เรียบร้อย ความน่ารักของน้อง ได้มาแล้ว แล้วก็มาเปลี่ยนอวตารกันดีกว่า เราจะมาใช้อวตาร Spike นะคะ นี่ใช้ไป แล้วก็ กรอบ ขอใช้เป็นอันนี้ที่ได้มาใหม่ ตอนไปแลกมานะ นี่เป็นกรอบวิบวับให้เข้ากับเทศกาลซะหน่อย อุ๊ย นี่มันนกฮูกของทวายไลท์นี่ นางมาอยู่นี่เหรอ นี่ไงทวายไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็เลยเห็นนกฮูกบินมา แล้วก็มีฟักทองของ Discord ด้วย เฮ้ย หนู หนูของใคร ใครเลี้ยงหนู ใครเลี้ยงหนูนะ จำไม่ได้ อ๋อ นี่ไง แก๊กเคิลกับไดนะคะ เลี้ยงหนู คนที่มีสัตว์เลี้ยงได้มารวมตัวกันที่บริเวณแห่งนี้ นี่ไง เพนกวินน้อง โอเค มีอะไรอีก ก็ไม่มีอะไรละ งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่อีเวนต์หน้านะคะ บ๊ายบาย